วันนี้แม่หมีออกท่องราตรีอีกแล้วค่ะกำลังเดินทางไปคลองโอกอ่านจ้า like ขับมาได้ได้ตาม GPS like ก่อนมาเราหาข้อมูลแล้ว like ว่าจะต้องจอดรถที่วัดจวตวรรษค่นะ like จากจุดจอดรถเราเดินผ่านซอยสเพ็งนะคะ like ประมาณ5นาที like ก็ทะลุผ่านถึงคล like องโองอ่านจ้า สะพานอันหันตอนที่เรามาถึงเป็นเวลาสามทุ่มค่ะก็ะตลาดเริ่มจะปิดบ้างแล้วทีนี้คุณแม่ร้องอยากมาเช่นเคยค่ะก็เลยพามาด้วยตลอดสองข้างทางมีมุมไม่ถ่ายรูปสวยๆค่ะมีสติ้การ์ทเย็บเลยยังไม่ได้ทานข้าวเย็นค่ะมาถึงเราก็เดินหาของกินที่ฮาลานก่อนตอนที่มาถึงก็มีหนึ่งร้านค่ะเป็นเบอร,ร์เกอร์ฮาลานนะคะ เบอร์เกอร์ชินได้เป็นเบอร์เกอร์เนื้อบวกชีสค่ะในราคา60บาทของบางเป็นเบอร์เกอร์เนื้อบวกไข่ในราคา5้าสิบห้าบาท Pretend not to care. I like you more. The world may know, but don't be scared. Cause I'm falling deeper, baby, be prepared. I like your shirt, I like your fingers, love the way that you smell. To be your favorite jacket, just so I could always be near. I loved you for so long. Sometimes it's hard to bear, but after all. I hope you อารถไฟฟ้าใต้ดินนะคะมีสถานีสามยอดเป็น M อรทนะคะอยู่ตรงนี้เลยเดินเก้ามันม่ถก้าก็ถึงแล้ว จากพองอ,อ,อ่างเราเดินทางต่อไปที่เยาว,วราชค่ะโดยใช้เส้นทางเดินเรียบไปเรื่อยๆนะคะเดินชมวิทีทัดข้างทางไปเรื่อยมีของขายเื่นไปตามหาของกินเป็นของหวานค่ะร้านแรกที่เราแวะคือร้านสวีททามค่ะลูกค้าเยอะมากเลยค่ะเราก็ต้องรอคิวกันนิดนึงนะคะของอร่อยเรามากันทั้งหมด5้าคนค่ะทั้งหมดก็เลยห้าแก้วดูคิวสิคะเยอะมากแค่ไหน มาต่ออีกร้านค่ะบัวลอยเนื้อทองไข่หวานบอกเลยกะทิมันนุ่มมากๆเลยค่ะของเราไม่ชอบไข่หวานนะคะก็เลยสัง่งมาแต่บัวลอยค่ะเสร็จจากการกินเที่ยวถ่ารูปเรียบร้อยแล้วเราก็เดินทางกลับบ้านกันค่ะ Eyes, you look away when you pretend not to care. I like the dimples on the corners of.